โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นร่วมกับ ลาเฟอรี่คลินิก เปิดตัว KLS Kasemrad Liposuction and Slimming Center by La Ferly อย่างเป็นทางการในงาน Grand Opening เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โถงชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ซึ่งศูนย์ดังกล่าวให้บริการด้านการดูแลรูปร่างแบบครบวงจร โดยมีหัตถการหลักอาทิโปรแกรมดูดไขมัน โปรแกรมเติมไขมันเฉพาะจุด และโปรแกรมผ่าตัดหนังหน้าท้องเป็นต้น ภายใต้มาตรฐานทางการแพทย์จากโรงพยาบาลชั้นนำและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ภายในงานได้รับเกียรติจากนายแพทย์กิติทัศน์สินพิพัฒน์ผู้ก่อตั้งลาเฟอรี่คลินิก และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยเนตรวิเชียร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด และมีคุณกันตพรหานพาณิชย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด บริษัทบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดมหาชน คุณวราไพรินทร์ธนวริศพร ซี อี โอ ไอดอล พร้อมทั้งศิลปินดารานักแสดง อาทิ คุณเอมมี่ณัฐฐา คุณมิ้งณัฐรินี คุณอิงฟ้าเกตคำ ดรม่านฟ้าออนประพัฒน์ คุณอิมบอนนี่คลินิก คุณอี้พานุเมธ ดับเบิลยู จี เอ คุณกายณัฐนัย ซีพลัส ร่วมเป็นสักขีพยาน
ก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เทรนด์ของคนไข้ที่มาโรงพยาบาลน่ะเขามาในตอนที่ไม่ป่วยเยอะขึ้นคือหมายถึงว่าเขาดูแลตัวเองเยอะขึ้นเรื่อง prevention เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นแล้วก็ปัจจุบันน่ะคือเราดูแลตัวเองทั้งจากภายในให้ตัวเองแข็งแรงขึ้นเนาะอย่างที่บอกเรื่อง prevention แต่ว่าภายนอกเราก็ต้องสวยด้วยครับทีนี้ เทรนด์ศูนย์ความงามเนี่ยมันตอบโจทย์มากกับคนยุคปัจจุบันครับก็ได้รู้จักกับคุณหมอคิมผ่านทางน้องอายครับก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์วันนี้ครับซึ่งคุณหมอคิมมาจากลาเฟอรี่นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงด้านการกระชับสัดส่วนเฉพาะส่วนโดยเฉพาะการทำ sexy line เนี่ยครับ ที่หน้าท้องเนี่ยคุณหมอดังมาก เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเราควรมาร่วมกันไหมเพราะเรามีโรงพยาบาลหมายถึงทางฝั่งผมเนี่ยมีโรงพยาบาลเราจะได้ยกมาตรฐานการดูแลคนไข้ให้ตอบโจทย์เขาว่าสวยด้วยปลอดภัยด้วยก็เลยเกิดเป็นการเปิดศูนย์ ดูดไขมันในวันนี้ที่เกษมราษฎร์ประชาชื่นครับคือคือจริงๆต้องบอกว่าทางทางลาเฟอรี่ของทางคุณหมอคิมเนี่ยคุณหมอคิมเป็นคุณหมอที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงด้านนี้เลยนะครับและอย่างที่ผมบอกว่าผมมีโรงพยาบาลแล้วอยากยกมาตรฐานว่าคนไข้มาเนี่ยเพื่อมาทำสวยเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงต้องบอกอย่างนี้คือมาทำปลอดภัยแน่นอนเพราะว่า เรามีเครื่องมือเรามีมาตรฐานที่ค่อนข้างครบอะครับในระดับสากลเนาะ มันก็เลยมันก็เลยเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่คิดว่าโอเคถ้าเราทำในปีนี้และเกิดขึ้นกลางปีนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าของผมเองกับลูกค้าของคุณหมอด้วยครับ
คือทำ Sexy Line เนี่ยมาเยอะมากๆครับทำให้ทั้งนางงามคนเข้าประกวดนะครับทำให้อินฟลูเอนเซอร์เพื่อเสริมความมั่นใจ นะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในด้านการทำงานของเขาด้วยพอเขามีความมั่นใจพอเขาเอาหุ่นของตัวเองไปทำงานได้ครับเขาก็เป็นที่รู้จักเป็นที่ประสบความสำเร็จซึ่งอันนั้นเนี่ยก็เป็นจุดประสงค์หลักของการทำดูดไขมันของหมอนะครับแล้วก็เป็นอีกจุดประสงค์หนึ่งในการที่จะมาร่วมเปิดศูนย์แผนกดูดไขมันและก็กระชับสัดส่วนร่วมกับคุณพีทเพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานของการดูดไขมันและการกระชับสัดส่วนให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นทั้งสวยด้วยแล้วก็ปลอดภัยด้วยอย่างที่คุณพีทว่ากล่าวไปตะกี้เลยครับ
ก็ในส่วนของไอก็ได้ความได้รู้จักพี่พีทมาก่อนหลายปีแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของโรงพยาบาล และอย่างหนึ่งก็เห็นความตั้งใจของพี่พีทว่าเขามองโปรเจกต์เนี้ยเป็นระยะยาว ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์ศัลยกรรมความงามเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่จะสามารถทำควบคู่กับโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลก็จะให้ในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ประกอบกับไอก็ได้เจอคุณหมอในหลักสูตร ซี อี โอ Idol ของเรานะคะ ก็พบว่าคุณหมอเนี่ยมีฝีมือที่ดี แล้วก็ได้ดูแลความมั่นใจของผู้หญิงเนี่ยหลักแบบหลายๆคนแล้วนะคะ เรื่องของ Sexy Line ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันประหยัดเวลาค่ะ อย่างไอเองอย่างเงี้ยไอก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะ เพราะว่าไอไม่มีเวลาออกกำลังกายเยอะขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าออกกำลังกายมันไม่ work มันก็ควรทำควบคู่กันไป แต่ถ้าเราไม่ได้มีเวลาเยอะนะคะ Sexy Line เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆทำให้ผู้หญิงมั่นใจ แล้วก็มันก็จะประกอบกับยุคนี้เป็นยุคของอินฟลูเอนเซอร์เป็นยุคของคนที่ มั่นใจแล้วทำให้ตัวเองสวย แล้วก็สามารถที่จะทำคอนเทนต์ต่างๆให้เติบโต มันก็กลับมาเป็นเงินนะคะ เป็นธุรกิจต่ออีกอะไรเงี้ย ไอเลยมองว่ามันเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าผลักดันมากๆ แล้วพี่พีทเองเขาก็ มองในเรื่องนี้ไว้แบบยาวนะคะ มันไม่ใช่แบบเออจะมีแค่ในส่วนนี้ค่ะ ก็มั่นใจทั้งสองสองสองปาร์ตี้เลยค่ะ
ด้วยเทคนิคเทคโนโลยีนะครับด้านการแพทย์ในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันพัฒนาและอัปเดตไปไกลมากๆแล้วนะครับผมทั้งเรื่องของการวิธีเทคนิคการดูดไขมันความเชี่ยวชาญของแพทย์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับผมในเรื่องของด้านศัลยกรรมความงามก็อยากให้เข้ามาปรึกษาก่อนเพื่อจะได้อธิบายแล้วก็ดูภาพดูบรรยากาศดูห้องผ่าตัดนะครับดูว่าการดูแลรักษาคนไข้จริงๆที่นี่เนี่ยเป็นยังไงก็อยากให้เชื่อมั่นในฝีมือของหมอไทยนะครับผมแล้วก็เชื่อมั่นในตัวของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แล้วก็ลาเฟอร์ลี่คลินิกว่าจะทำให้คนไข้ของหมอทุกคนเนี่ยครับออกมา ดูดีแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่ต้องการอย่างแน่นอนครับ
มั่นใจ
ครับจริงๆก็จะมีในเรื่องของการเติมไขมันเอาดูดไขมันออกมาแล้วเอากลับมาเติมเช่นใบหน้าหน้าอกสะโพกหรือว่าน้องสาวก็สามารถเติมได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการตัดผนังหน้าท้องสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่มีหนังส่วนเกินเยอะๆนะครับอาจจะไม่เหมาะกับการดูดไขมันแต่ว่าอยากมีเอวที่กระชับนะครับอยากมีหน้าท้องที่แบนราบตัดผนังหน้าท้องครับก็จะอยู่ในแผนกศัลยกรรมความงามในโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นด้วยครับ
ก็คือทำครั้งเดียวได้สองอย่างเลยนะคะคุ้มเพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของ process งานเนาะว่าการทำงานร่วมกับบริษัทมหาชนเนี่ย <laughs> เราจะต้องมีขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ พี่พีทเองก็สร้างความมั่นใจให้เราได้ในทุกๆเรื่องอยู่แล้วค่ะทั้งเรื่องของการบริหารงานหรือว่าเรื่องของเอ่อการตั้งโรงพยาบาลมาแล้วหลายสิบปีนะคะพอมาพูดถึงโปรเจกต์นี้ก็เลยมองว่าเออมันเป็นเทรนด์ของปัจจุบันแล้วตอนนี้คนไทยเนี่ยก็มองหาการทำศัลยกรรมนั่นแหละแต่จริงๆแล้วก็อาจจะมองหานอกประเทศด้วยอะไรด้วยแต่ไอมองว่าจริงๆหมอไทยก็เก่งมากๆนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดเราสร้างมาตรฐานด้วยความปลอดภัยเข้ามาร่วมกับโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะยิ่งตอบโจทย์ให้กับความมั่นใจของประชาชนวันนี้เราก็อยากจะบอกให้ประชาชนรู้สึกว่าเอออย่างไอเป็นดารานักแสดงด้วยนักธุรกิจด้วยเรายังมั่นใจกับตรงนี้มากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เอ่ออยากให้ทุกคนได้มาลองมาปรึกษากันก่อนก็ได้
เรื่องราคานี้แทบจะไม่ได้แตกต่างกับจากที่คลินิกเลยนะครับ เพราะว่าเราเอาเรื่องความปลอดภัยของคนหลักของของของคนไข้เป็นที่ตั้งนะครับ แค่อาจจะมีในค่าของการดูแลที่เพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่าเพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้มากมายอะไรนะครับผมแต่ก็บริการหรือว่าการดูแลเนี่ยที่เพิ่มเนี่ยครับคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับกับทุกบาททุกสตางค์ที่คนไข้จ่ายไป สามารถเข้าไปติดตามได้ทั้งเพจเพจ Facebook นะครับ TikTok ไอ จี แล้วก็ในเว็บไซต์นะครับผมถ้าในเพจชื่อ Facebook เนี่ยก็เป็นศูนย์กระชับ เค แอล เอส นะครับเกษมราษฎร์ Slimming Center นะครับผมร่วมกับ By La Ferly ครับผมหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามที่โรงพยาบาลหรือว่าทางคลินิกได้เลยครับ
ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกครับว่า พอดีต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่าผมมาไปเจอคุณหมอคิมในในคอร์สของน้องอายเนาะทีนี้คุยกันถูกคอเลยครับแล้วก็ไปดูหมายถึงว่าผลงานที่คุณหมอเคยทำค่อนข้างมั่นใจมากๆนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าการที่เราจะมาทำเรื่องนี้เรื่องการกระชับสัดส่วนหรือการทำ sexy line ที่หน้าท้องเนี่ยแต่ละคนไม่ได้ใช้วิธีเดียวกันทำนะต้องบอกว่าแต่ละคนเขาก็มีมัดกล้ามเนื้อที่ไม่เหมือนกันซึ่งคุณหมอเนี่ยเขาก็จะดูในแต่ละคนเลยแล้วก็ต้องดูว่าคนไหนเหมาะกับแบบไหนแล้วออกมาเป็นผลลัพธ์แบบที่เราเห็นตามตามที่รีวิวในในเพจของคุณหมอเองหรือว่าในอนาคตที่จะเป็นลูกค้าของทางโรงพยาบาลเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆการร่วมมือครั้งนี้เราอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าการที่เราอยากจะสวยมากขึ้นมันต้องไม่มีความเสี่ยงครับมันต้องไม่มีความเสี่ยงเนาะคือไม่ใช่ว่าเอ้ยเราจะสวยแล้วมันอาจมี การที่เราเห็นตามข่าวเนาะไม่ว่าเสียชีวิตหรือมีเรื่อง complication อะไรเกิดขึ้นก็ตามมันต้องไม่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลครับ
อ่า
ก็อยากจะฝากไว้ว่าถ้าใครสนใจดูแลกระชับสัดส่วนตัวเองนะครับก็มาหาคุณหมอคิมได้ซึ่งเป็นคุณหมอที่ฝีมือดีจริงๆครับ
แล้วคุณหมอก็เป็นเหมือนอาจารย์หมอนะคะเขาก็สอนนะคะให้กับคุณหมอท่านอื่นๆในเรื่องของการดูดไขมันเพราะงั้นเห็นเขาอายุน้อยนะคะหน้าตาดีอย่างนี้แต่จริงๆเขามีฝีมือมากๆค่ะใช่ค่ะมีความชำนาญมากๆ